การศึกษาเป็นเลิศ เกษตรอินทรีย์ก้าวหน้า พัฒนาคุณภาพชีวิต น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน ได้รับการยกฐานะจากสภาตำบล เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน ตั้งอยู่เลขที่ 95 หมู่ 10 ตำบลตาเนิน อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ตำบลตาเนิน เรียกชื่อตาเนิน ตามชื่อป่าสงวนแห่งชาติ ปัจจุบันป่าตาเนินเป็นป่าเสื่อมโทรม อดีตตำบลตาเนินขึ้นอยู่กับตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 ได้แบ่งเขตการปกครองจากอำเภอจัตุรัสมาเป็นกิ่งอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ และเป็นตำบลตาเนิน อำเภอเนินสง่าในปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน เป็นหนึ่งใน 4 องค์การบริหารส่วนตำบล ของเขตอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันได้จัดตั้งหมู่บ้านรวม 14 หมู่บ้าน พื้นที่รวมทั้งสิ้น 57 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 35,903 ไร่ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของที่ว่าการอำเภอเนินสง่า ระยะทางห่างจากอำเภอเนินสง่า 2 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลกะฮาด อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ทิศใต้ติดกับกิ่งอำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดกับตำบลช่อระกา อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันตกติดกับตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ เขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน มีทั้งหมด 14 หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านตาเนินหมู่ที่ 1 บ้านหนองขามหมู่ที่ 2 บ้านโนนไร่หมู่ที่ 3 บ้านหนองโพหมู่ที่ 4 บ้านหัวบึงหมู่ที่ 5 บ้านหนองแขมหมู่ที่ 6 บ้านโนนคูนหมู่ที่ 7 บ้านโกรกกุลาหมู่ที่ 8 บ้านสามหลักพัฒนาหมู่ที่ 9 บ้านเนินทอง หมู่ที่ 10 บ้านบึงสง่า หมู่ที่ 11 บ้านเนินสมบูรณ์ หมู่ที่ 12 บ้านราชภูมิ หมู่ที่ 13 และบ้านเนินเพชร หมู่ที่ 14 ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน เป็นที่สูงทางทิศใต้ ลาดต่ำลงมาทางทิศเหนือ และเป็นลูกคลื่นตอนตื้นสลับเพียงบางส่วน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ เป็นดินปนทราย มีดินเหนียวเป็นบางส่วน พื้นที่เหมาะสำหรับการปลูกข้าวและพืชไร่ โดยดูลักษณะโครงสร้างของดินและความสมบูรณ์ของดิน มีเส้นทางคมนาคมที่สำคัญคือ ทางหลวงจังหวัดหมายเลข 2180 ตัดผ่านทางเหนือของตำบล และมีทางรถไฟ กรุงเทพหนองคายตัดผ่านตอนกลางของตำบลในแนวออกตก แหล่งน้ำที่สำคัญของเขตองค์การบริหารส่วนตำบลได้แก่ บึงละหานลูกนก ตั้งอยู่ที่บ้านโนนไร่ หมู่ 3 ตำบลตาเนิน มีเนื้อที่ 3,500 ไร่ และบึงตาเนินเป็นบึงขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ระหว่าง 5 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 10 หมู่ที่ 11 หมู่ที่ 12 มีเนื้อที่ 80 ไร่ ติดกับวัดบึงบริบูรณ์ ซึ่งเป็นวัดประจำตำบลตาเนิน เป็นแหล่งศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านตำบลตาเนิน ชลประทานหนองแขม ตั้งอยู่บ้านหนองแขมหมู่ 6 ตำบลตาเนิน มีเนื้อที่ 180 ไร่ และบึงปืด ตั้งอยู่บ้านบึงสง่า หมู่ 11 ตำบลตาเนิน มีเนื้อที่ 112 ไร่ ในเขตตำบลตาเนินไม่มีป่าไม้ แต่มีต้นไม้ที่ชาวบ้านปลูก ลักษณะของไม้เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบ อากาศเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน มีประชากรทั้งสิ้นจำนวน 6,763 คน แบ่งเป็นชาย 3,377 คน หญิง 3,386 คน อาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นอกจากนี้ยังประกอบอาชีพรับจ้างและค้าขาย ประชาชนในเขตตำบลตาเนิน ส่วนมากจะนับถือศาสนาพุทธ ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น วิธีการทำเครื่องจักสานที่ใช้ในครัวเรือน วิธีการทอเสื่อจากต้นกก และวิธีการจับปลาธรรมชาติ ภาษาถิ่นของประชากรในเขตตำบลตาเนิน จะพูดภาษาโคราชและภาษาอีสาน และได้มีการผลิตของใช้พื้นเมืองขึ้นใช้ในครัวเรือนได้แก่ เสื่อที่ทอจากต้นกก เครื่องจักสานที่ทำจากไม้ไผ่ และผลิตภัณฑ์ไข่เค็ม ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลตาเนิน 6 ยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาตำบลตาเนิน ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ก่อสร้างและซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน ให้มีความสะดวกและมาตรฐาน เพื่อรองรับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน ตลอดจนแผนยุทธศาสตร์แผนพัฒนาจังหวัดชัยภูมิ ทั้งระบบคมนาคม ระบบไฟฟ้า และระบบประปา ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาด้านแหล่งน้ำ เพื่อให้ประชาชนมีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค เพื่อแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร โดยการก่อสร้างปรับปรุง ซ่อมแซม แหล่งเก็บกักน้ำ การขุดเจาะแหล่งน้ำ ขุดลอกแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้าน ประกอบธุรกิจในรูปของการจำหน่ายสินค้า มีแหล่งรวบรวมผลผลิต โดยส่งเสริมอาชีพ และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปสู่การประกอบอาชีพ และมีรายได้ที่เหมาะสมต่อการครองชีพ สนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน กลุ่มอาชีพต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินการโครงการตามนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจพึ่งตนเอง ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาสังคมและสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน ได้มีการจัดตั้งเครื่องออกกำลังกาย ไว้บริการประชาชนเพื่อออกกำลังกายที่บริเวณรอบบึงตาเนินจำนวน 3 จุดคือ ที่จุดหมู่ 5 และหมู่ 11 มีการควบคุมและรักษาโรคติดต่อภายในหมู่บ้าน ขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสทางการศึกษา จัดสวัสดิการสังคมสงเคราะห์ให้แก่ผู้ยากจน คนพิการ เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสทางสังคมทุกประเภท ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อม บำรุงรักษา และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความน่าอยู่และมีความยั่งยืน สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ แหล่งน้ำและป่าไม้ โดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ มีการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลให้ถูกหลักวิชาการสาธารณสุข ยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการเมืองและการบริหาร เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจในกิจกรรมทางการเมือง ตามระบอบประชาธิปไตย พัฒนาบุคลากรในองค์กรให้มีความรู้ คุณธรรมและจริยธรรม ในการปฏิบัติงาน ปรับปรุงพัฒนาการให้บริการแก่ประชาชน ให้ได้รับความสะดวก โดยมีการให้บริการประชาชนทั้งในและนอกสำนักงาน รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาติดต่องานต่างๆ รวมทั้งประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ออกแนะนำชี้แนะ และตอบปัญหาข้อซักถามเกี่ยวกับงานที่ปฏิบัติ และหน้าที่ให้เข้าใจอย่างถูกต้อง พัฒนาการบริการสาธารณะ หรือโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งถือเป็นภารกิจหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนพัฒนาด้านการศึกษา อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาคน พัฒนาประเทศ ให้มีคุณภาพสูง การพัฒนาที่ยั่งยืน กับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ความสอดคล้องของนโยบายรัฐบาล และแผนพัฒนาระดับต่างๆ รวมถึงพิจารณาวิเคราะห์ที่มีต่อการพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนภายในองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิน